โรงแรมพวงเกษมคันทรีรีสอร์ทของเราตั้งอยู่ที่ทางเข้าเมืองชัยภูมินะครับ อยู่ตรงข้ามกับโรบินสันชัยภูมิ โรงแรมของเรามีบริการห้องพักทั้งแบบบ้านเป็นหลังและแบบห้อง สำหรับในสถานการณ์โควิดเช่นนี้นะครับ ทางโรงแรมของเราก็ได้ทำตามมาตรฐานที่ทางจังหวัดได้กำหนดเอาไว้ โดยคำนึงถึงทั้งความสะอาดและความปลอดภัยของผู้เข้าพักเป็นสำคัญ ผู้เข้าพักทุกท่านนะครับ สามารถไว้ใจได้เลยครับว่าทางโรงแรมของเราจะสามารถให้บริการที่ได้มาตรฐาน สะอาดและปลอดภัยแก่ผู้เข้าพักทุกท่านแน่นอนครับ และยังมีบริการห้องประชุมสัมมนาและจัดเลี้ยงด้วย ปีนี้ก็เป็นปีที่ 3 แล้วนะครับ ที่โรงแรมพวงเกษมคันทรีรีสอร์ทของเราได้ร่วมงานกับกองประกวดมิสแกรนด์ชัยภูมิ โดยตั้งแต่ปีแรกที่เราได้ร่วมงานกันห้องประชุมของเราก็ได้เป็นที่รู้จักมากขึ้น